มาถึงภาคใต้กันทั้งทีค่ะ เราต้องแวะมาดำน้ำ ชมปะการัง และทานอาหารทะเลค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ร้านลุยค่ะ โอ้โห แค่เข้ามานะคะกลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมดแล้วค่ะ
งั้นเรามากินกันเลยดีปะ
โอเค
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทานอาหารทะเลกัน เราอ่ะก็ต้องแวะไปเที่ยวกันก่อนสิ
จากทริปราชบุรี ผมก็ขับรถมายังจังหวัดชุมพร พร้อมกับ All New Fortuner รถคู่ใจคันใหม่ของผมครับ และตอนนี้ผมก็พาคุณมาอยู่ที่หาดทรายรี หาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีครามแบบนี้ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปที่สุดเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพ
ใช่แล้วค่ะที่นี่เขาเรียกว่าเออเกาะอะไรนะคะ
ร
ชื่อเกาะเป็นเกาะลังกาจิวนะครับ
เกาะนี้ใช่ไหมคะที่จะพาเราสองคนมาดำน้ำกัน
ใช่ครับใช่
เฮ้ย ไปดำน้ำกัน
ที่เกาะลังกะจิว เกาะหลักแรด เกาะละวะ และเกาะมาตา เป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวนิยมดำน้ำชมปะการังกัน
เพราะเป็นปะการังน้ำตื้น จึงสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เพียงแค่ใส่สน็อกเกิล ชูชีพ และฟังวิธีการดำน้ำจากเจ้าหน้าที่นิดหน่อย แค่นี้ก็พร้อมลุยแล้ว
พร้อมแล้ว ลุยกันเลย
และเกาะนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเกาะมัตตาหรือเกาะมาตาไงคะ นู่นนู่นนู่นเห็นแนวปะการังไหมคะ นั่นไง เขาบอกว่าสภาพเนี่ยสมบูรณ์สุดๆเลยนะคะ
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ หาดของที่นี่อ่ะเป็นหาดสีขาว สลับกับโขดหินมากมายเรียงรายกันอยู่หน้าเกาะอีกด้วย
แต่แอบเสียดายนะคะที่เราสองคนมีเวลาแค่นี้ เพราะเขาบอกว่าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ยังมีเกาะสวยๆอีกมากมาย ที่รอนักท่องเที่ยวอย่างพวกเรามาสัมผัสอยู่ค่ะ
ก่อนที่ผมจะมาชุมพร ผมก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆกับ Toyota Revo รถคู่ใจคันแรกของผม แต่รถคู่ใจคันใหม่ของผมคันนี้ ก็สมรรถนะดีไม่แพ้คันเก่าเลยนะครับ นอกจากหาดทรายรีจะเหมาะกับการถ่ายรูปแล้วนะ ผมว่าหาดทรายสีขาวๆแบบเนี้ย ก็เหมาะแก่การพาครอบครัวมาทำกิจกรรมกันนะครับ
และตอนนี้เนี่ยเราสองคนก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กันค่ะ
ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตั้งอยู่ที่หาดทรายรี ซึ่งตัวศาลอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วงจำลอง ที่หันหน้าออกสู่ทะเล จึงเป็นจุดที่มองเห็นทิวทัศน์ของหาดทรายรีได้อย่างชัดเจนตลอดเวิ้งอ่าว
และตอนนี้ค่ะเราสองคนก็อยู่กันที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ หรือที่เรียกสั้นๆกันว่าศาลเสด็จเตี่ยนั่นเองค่ะ และอันนี้อยากจะอวด
นี่นี่นี่ อันนี้ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ด
นี่เล
นี่เลย
ยทะเลสวยใส มองไปไกลๆเห็นภูเขาด้วยนะคะ นี่ก็คือหาดทรายลีนั่นเองค่ะ
ค่ะยาวไปถึงแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเราว่าเราไปสักการะข้างในกันดีกว่า
โอเค
โอเคปะเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
ตั้งแต่ตอนเช้าเราสองคนไปดำน้ำชมปะการังที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร แวะสักการะศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่หาดทรายรี ตอนเย็นเนี่ยอุ๊บอิบกับกุ๊กกิ๊กก็เริ่มที่จะหิวแล้วค่ะ งั้นเราสองคนขอแวะทานอาหารร้านนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่อาหารเต็มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนค่ะขออาสาพาเพื่อนๆมาร้านอาหารที่ขึ้นชื่อมากๆเลยที่จังหวัดชุมพร นั่นก็คือร้านลุยนั่นเองค่ะ ที่หาดภราดรภาพค่ะ
เย้
มีอะไร
นี่นะคะเมนูนำเสนอก็คือใบเหลียงผัดไข่ใส่กุ้งเสียบปลาหมึกไข่ค่ะผัดหวาน กุ้งกะปิใส่สตอ นี่น่ากินไหมน่ากินไหมสีเจ็บมากอ่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นของโปรดของอูอิฟเลยขาดไม่ได้ กุ้งผัดซอสมะขามค่ะ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วนี่นะคะก็คือเอ่อแกงเหลืองปลากระพงค่ะ หิวแล้วอ่ะน้ำลายไหลอ่ะ
หิวแล้ว อ่ะไป
งั้นเรามากินกันเลยดีกว่าเย
กินเลย
้
เราสองคนขอจบทริปตะลุยชุมพรไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าอยากมาเจออากาศแบบนี้ อาหารอย่างนี้ก็ต้องแวะมาที่ชุมพร รับรองว่าที่เนี่ยสุดยอดไปเลย
แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
การเดินทางของผม มันเริ่มจากจุดนี้ แต่คลิปพวกเธอนี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเริ่มอยากออกเดินทางครับ การเดินทางในวันนี้มันคงต้องจบลงแล้วล่ะครับ แต่พรุ่งนี้ผมคงได้เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่แน่ๆ